สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บังเอิญเลขตรงกัน 3 ตัว เลขตะเกียงแก้บนท้าวเวสสุวรรณตรงเลขธูป วันที่ 14 มีนาคม 65 ผู้สื่อข่าวสยามนิวรายงานว่า ที่วัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช มีประชาชนทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด รวมทั้งนักท่องเที่ยว เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด ประกอบด้วย หลวงพ่อองค์ใหญ่อายุกว่า 800 ปี หลวงพ่อเกตแหลม ไอ้ไข่ เด็กวัด และท้าวเวสสุวรรณ ทั้งสององค์ที่ประดิษฐานบริเวณหน้าผาเขาพระทอง เพื่อความสิริมงคล รวมทั้งขอพรขอโชคขอลาภและบนบาน ขอให้ประสบความสำเร็จด้านต่างๆ ทั้งกิจการงาน สอบบรรจุราชการตามที่มุ่งหวัง ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่สมหวังตามที่บนบาน จึงเดินทางมาแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ท่ามกลางมาตรการโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ขณะที่นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาจากจังหวัดสงขลาเพื่อมาแก้บนท้าวเวสสุวรรณหลังจากประสบความสำเร็จตามที่บนบาน จึงนำตะเกียงตั้งโต๊ะจำนวน2อัน ถวายท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้ ดอกกุหลาบ ธูปเทียน ที่เป็นสีแดงตามความเชื่อ รวมทั้งจุดประทัด 10,000 นัด และจุดธูปเลขถวายท้าวเวสสุวรรณหวังนำเลขธูปเสี่ยงโชค วันที่ 16 มีนาคมนี้ อย่างไรก็ตามสร้างความฮือฮาให้กลุ่มนักท่องเที่ยวดังกล่าว รวมทั้งประชาชนที่มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนื่องจากตัวเลขที่ทางร้านเขียนใส่กระดาษด้วยปากกาเคมีสีน้ำเงิน แปะที่ตะเกียงทั้งสองอัน ซึ่งเป็นเลขที่ร้านจำหน่ายตะเกียง เขียนแปะไว้ที่ตะเกียงระบุ เพื่อระบุเป็นเลขประจำตัวของตะเกียง เป็นเลข 959 ซึ่งอาจด้วยบารมีท้าวเวสสุวรรณหรืออาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ ที่เลขที่แปะที่ตะเกียง ตรงกับเลขธูปที่จุดถวายท้าวเวสสุวรรณคือเลข 599 ซึ่งเลขทั้ง 3 ตัวตรงกัน แต่สลับตำแหน่งเท่านั้นทำให้บรรดาคอเลขไม่พลาด ที่จะนำเลขดังกล่าวไปเสี่ยงโชคต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ